โอ้ถ้าเป็นช้างบ้านนะคะแต่ถ้าช้างบ้านได้การฝึกฝนดำเขาจะค่อยๆหยั่งเอาเท้าของเขานะหยั่งลงไปให้แน่นตรงไหนแน่นเขาจะรู้อันไหนไม่แน่นเขาจะรู้เขาจะไม่ก้าวพอใกล้น้ำสุกเขาจะดำแล้วเอางวงดูดน้ำเข้าปากอย่างง่ายดายช้างป่าช้างบ้านอยู่เป็นฝูงใหญ่ๆ family ใหญ่นะคะช้างเพศเมียค่ะเป็นจ่าฝูงนะคะเรียกอย่างนึงว่าแม่การผสมพันธุ์ระหว่างพี่กับน้องนะคะวังช้างยาสอนให้ช้างดำด้วยหนึ่งนะคะเวลาช้างบาดเจ็บที่เท้าหลังสามารถยกให้สัตวแพทย์ทำแผล ค่ะลักษณะพายปีก้าเหมือนเด็กแว้นขี่มอเตอร์ไซค์สองล้อนะคะขี่ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บยกเนี่ยประมาณนั้นนะคะเพราะเป็นเด็กแว้นนะคะน้องเล็กสุดท้องของเราอายุ6 ขวบนะคะสอนง่ายนะคะไม่ยากนะเพราะว่าลักษณะการนะคะการสอนนะคะพี่กวางชมนะคะส่วนอันนี้ค่ะท่านเป็นการ นะคะ น่ารักทั้งช้างทำบุญให้ช้างโอ้โหสารพัดกับช้างอย่างเดียวจริงๆมีจิตที่ดีนะคะเขาถึงรู้ว่าท่านเป็นมิตรแล้วก็รักเขานะคะตอนนี้นะคะน้องช้างบอกว่าแล้วเด็กๆล่ะทำตัวอย่างไรให้พี่ช้างรักลองดูลองถามพี่ช้างดูพี่ช้างฟังภาษาคนรู้เรื่องคำถามที่หนึ่งเด็กถึงวัยเรียนหนังสือพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแล้วโรงเรียนเปิดเนี่ยไม่รักเรียนไม่ชอบเรียนร้องไห้งอแงไม่อยากเรียนหนังสือพี่ช้างชอบไหมครับ ไม่ชอบ อยากให้เด็กๆตั้งใจเรียนการเรียนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่ช้างจะรักมากเลยคำถามที่สองเด็กใจร้ายกับสัตว์เจอสุนัขเจอแมวเจอสัตว์อะไรเตะบ้างทุบบ้างบอกมาเจอช้างจะตีช้างเนี่ยไม่รักสัตว์เลยพี่ช้างชอบไหม ไม่ชอบเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวมาไม้เรียวมาตีพี่นะคะอยากให้เด็กๆรักช้างแต่ต้องรักสัตว์ทุกชนิดแต่สัตว์ทุกชนิดตัวนิดเดียวนะคะสามารถมีพิษกับน้องๆได้นะต้องถามคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องระวังนะคะเด็กๆรักสัตว์โตขึ้นมาเด็กๆจะมีจิตใจที่อบอ้อมอารีมีเมตตาอยู่คนรอบข้างอย่างมีความสุขนั่นเองคำถามสุดท้ายเรียนก็เก่งรักสัตว์บอกมาเจอพี่ช้างรักช้างเด็กแบบนี้หนูชอบไหมครับ ชอบ ชอบชอบครับรักเลยเอางี้ละกันนะคะเขาบอกช้างที่วังช้างเนี่ยเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังเหมือนณเดชน์เลยนะคะโฆษณาหนังนะคะอีเวนต์ทั้งหลายเต็มที่นี่บอกได้เลยงานกลางแจ้งนะคะแสงสีเสียงที่ไหนงานกาชาดงานจังหวัดที่นี่ทางนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไปสุโขทัยแล้วด้วยนะคะงานลอยกระทงเอาละเรามาดูซิว่าช้างที่นี่แสดงได้จริงป่ะในการ์ตูนมันยิ้มได้หัวเราะได้ลองช้างยิ้มซิยิ้มแอปเปิลยิ้ม แอปเปิลลิ้นแอปเปิล ผมรอนะคะเดี๋ยวจะเบรกแล้วนะคะ1 นาทีเองนะคะเดี๋ยวไม่ได้จบนะคะดูช้างหัวเราะกันดีกว่าขอเสียงตบมือรัวๆค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่